คำถามนะครับผมระบบโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้ในบ้านแผง 330 วัตต์แบต 4 ลูกต่อแบบอนุกรมหรือแบบขนานนะครับ คือจะมี 2 ลูกขวาจะต่อขนานกันนะครับผมขั้วบวกเข้าขั้วบวกขั้วลบเข้าขั้วลบ อันนี้เป็น 12 โวลต์ขนานกันแล้วนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นขนานขั้วบวกเข้าขั้วบวกขั้วลบเข้าขั้วลบ โดยการใช้สายอลูมิเนียม 16 มิลนะครับ อันนี้ 12 โวลต์แล้วนะครับ เราก็มาอนุกรมขั้วลบด้านขวามาขั้วบวกด้านซ้าย ตัวนี้ก็จะเป็นอนุกรม 24 โวลต์นะครับ แล้วก็ลูกที่ 2ขั้วลบด้านขวาก็มาต่ออนุกรมขั้วบวกด้านซ้าย อันนี้ก็จะเป็น 24 โวลต์ 2 ชุดแล้วนะครับ แล้วก็สายเส้นกลางนี้จะเป็นตัว balance 4 ลูกให้ใกล้เคียงกันนะครับผม ตอนนี้ก็จะชาร์จอยู่ที่ 26.6 นะครับผม โวลต์มิเตอร์ชาร์จอยู่ที่ 26.6 ตัวนี้ 13.2 ตัวนี้ 13.4 โวลต์มิเตอร์ตัวซ้ายมือก็ 14.2 ตัวที่ 2 ก็ 13.3 จะห่างกันไม่เกิน 1 โวลต์นะครับ นะครับผม การต่อที่ใช้ในบ้านนะครับ